เอาเปิดราคางัวครับเช้านี้ครับสองชุดนับกันครับพี่น้องครับ มีอนาคตพ่อพันธุ์หนึ่งโตแล้วก็งัวแม่ลูกงามๆอีกหนึ่งโคมครับ เดี๋ยวเอาคามไปเบิ้งงัวแม่ลูกกันก่อนนี่ก่อนครับ เบิ้งงัวแม่ลูกก่อนดีกว่าครับพี่น้องครับ พูน แม่สูงเจินเถินเลย ลูก เค เอฟ หกแปด ไว้เดือนกว่าหนาแห้งครับ หนาแห้งย่นแห้งครับ หนาแห้งย่นแห้งครับแม่ใส่ใหญ่ๆครับ ให้ลูกเด็ดแห้งครับย่านตาสะครับเปิดไว้สามหมื่นสามพันเท่านั้นครับ นี่ ลูกเพศเมียเด้อครับเด้อสามหมื่นสามพันครับ บรรยากาศช่วงเช้าครับแดดก็บ่มีครับ แดดเลี้ยงอ่อยๆเลย แม่สดดี เพิ่งได้ลูกตัวเดียวครับงัวลูกแรกครับ หนางามครับแม่ครับแม่หนางามอยู่ แม่หนางามเล็บงามครับเล็บหนางาม เล็บหลังยาวน้อยนึงเอาไปฝนเอาครับพี่น้องครับ ไปผูกไว้ถนนคอนกรีตครับให้มันฝนเล็บยางวนอยู่หันนะครับ นี่ สามหมื่นสามพันลูกนี่โอ้ยสุดยอดครับลูกครับลูกเพศเมียครับ ลูก เค เอฟ หกแปดครับย่นย่นครับย่นย่น ย่นย่นเลยพุ่นนะ ลูกไว้เดือนกว่าย่นย่นครับ เพศเมียครับลูกครับ แม่สูงเกือบร้อยสี่สิบครับร้อยสามสิบแปดงัวลูกแรก สามหมื่นสองพันครับเอาสนใจโทรมาครับโคมนี่ครับ ที่เด็ดครับไผหางัวเลี้ยง งัวเลี้ยงน้ำดีอนาคตให้ลูกอีกหลายโตครับเพราะว่าเพิ่งได้ลูกตัวเดียวครับแม่เพิ่นครับ เพิ่งได้ลูกตัวเดียวให้ลูกน้ำนมแม่ดีแห้งครับน้ำนมแม่เดินดีครับ ค่อนข้างสิให้ลูกย่านแล้วก็ลำโตยาวครับ ตัวนี้ลูก เค เอฟ หกแปด ครับพุ้นนะ พุ้นนะพุ้นนะอุ้ยหาวดีขนาด หาวดีขนาด นี่แม่ก็บ่ขี้ลายครับแม่ก็บ่ขี้ลาย แม่ใส่ใหญ่ๆอ่างดีๆเลย อ่างดีแห้งแม่ครับ งัวดังอ่อนๆครับแม่ครับ เสียเข่าข้างหนึ่งข้างหนึ่งบ่เข่าครับ บ่าวตึงเปลี่ยนเข้าให้ใหม่แล้วครับ เอาเด็ดครับแม่ลูกโคมนี่ครับแม่ใส่ใหญ่ๆครับ นี่ พูดนะยืนเฮี้ยงกัน สุดยอดอีหลีครับโคมนี่ครับ สามหมื่นสองพันครับอ้าวสนใจโทรมาครับที่เด็ดครับ นาเลี้ยงเด้อครับเด้อลำโตยาวทั้งแม่ทั้งลูก แม่ก็ลำโตยาวลูกก็ลำโตยาว หนาก็หนา โอ้ยลูกย่นแห้งครับ ถ่ายต้นต้นครับลูกครับลูกถ่ายต้นต้น แม่ก็ต้นลูกก็ต้นอ้าวสุดยอดครับนาเลี้ยงเด้อเป็นตะเลี้ยงอยู่เด้อครับนี่ โคมนี่มันสดครับมันสด มันสดกะนมกะซีเต้า น้ำนมแม่ก็ดีน้ำ ถ่ายทอดพันธุกรรมดี อ่างดีโพนดีครับ เบิ่งครับ เบิ่งกกหางครับ เบิ่งครับ โค่นหางกกหาง ยังมาเล่นน้ำอายบ่พุ่นนะโอ้ยโตนแห้งครับ ลูกสาวเพิ่นโตนแห้ง พิษตะบเดียดครับ ถ้าแดดก็สีเข้มกว่านี้อยู่ แม่ก็สุดยอดครับ สุดยอดแม่พันธุ์แม่บอกครับ แม่บอกแม่พันธุ์ครับตัวนี้ครับ งัวลูกแรกครับเพิ่งได้ลูกตัวเดียว แม่เพิ่งได้ลูกตัวเดียว พูดนะบ่ขี้ลายครับแม่ครับ แม่ใหญ่ดีสูงยาวอัดลาด สามหมื่นสองครับ โคมนี่งัวลูกแรก นมสีเต่าหัวนมน้อย ออกลูกมาบ่ได้ป้อนนะครับ รุ่นนี้ครับบ่ได้ป้อนนมเพิ่นหากินเอง เพิ่นหากินเองกกหางใหญ่ดี ที่เด็ดอยู่กับลูกสาวครับ สามหมื่นสองครับ ชุดนี้ครับ งัวเป็นตะเลี่ยงอีกหนึ่งชุดครับ นี่ ดู เค เอฟ หกแปดครับยันยานตาสะเลย โอ้ยน้ำนม แม่สุดยอด พันธุกรรมดีครับชุดนี้ฝากไว้น้ำแน่กันแล้วกันครับ สำหรับคุณพ่อคุณแม่อยากได้งัวไปเลี้ยงครับ สุดยอดอีดีครับชุดนี้ครับ สามหมื่นสองพัน สามหมื่นสองหรือสามหมื่นสามนี่ขายอยู่นี่แหละครับ ราคานี่ละขายเลย สามสองก็ขายสามสามก็ขายครับแล้วแต่ ส่งไก่ส่งไก่โทรมาครับ จัดไป นี่เด็ดแล้วครับโคมนี่ครับ เด็ดแล้ว อ่ะเบิง ลูกช็อกโกแลตอนาคตพอพันธุ์ครับ ตัวนี้ผลงานว่าตึงสมใบครับ ทั้งหนาทั้งหูทั้งเชื่องครับ ตัวนี้จับได้ใบได้ โอ้เนื้อหนังครับ เนื้อหนังครับหมื่นเก่าเด้อตัวนี้หมื่นเก่าครับ หมื่นเก่าครับ แดงเม็ดมะขามเลยครับ แดงเม็ดมะขามเลย นี่ไผหาอนาคตพอพันธุ์ครับ ถ่ายใหญ่ๆลำยาวๆครับ เบิ่งครับ ถ้าเพิ่นใหญ่กว่านี้เพิ่นสิรีดโพนออกอีกครับ ตอนนี้โพนยังอุ้งปุ่งอยู่จักหน่อยได้อายุเพิ่นก็สิรีดออกรีดออกลำโตก็สิยาว ซาบ่าวตึงเลี้ยงพอพันธุ์มา ตัวนี้เป็นงัวคัดเกรดมาอย่างดีครับ ถ้าพี่น้องบ่ได้แบ่งปันกะบ่าวตึงกะสิเลี้ยงไว้จนเพิ่นใหญ่จนสมได้ครับตัวนี้ครับ นี่ เบิ่งครับ บ่ดื้อบ่ซนนะครับ ตัวนี้บ่ดื้อบ่ซน ขาหลังเหยียดตรงเลย ท้ายก็ท้ายสร้าง โคกหางก็ใหญ่ โอ้ยสีเพิ่นสุดยอดครับ สุดยอดสีครับ หมื่นเก้าครับ ลูกช็อกโกแลตหมื่นเก้า สุดยอดอีหลี ผู้ใดมองหาอนาคตพ่อพันธุ์ครับ หรือพ่อพันธุ์คุ้มฝูงพ่อพันธุ์รับจ้าง พ่อพันธุ์ ไปถ้าจับสัตว์ก็ได้ครับตัวนี้ครับหมื่นเก้า เป็นอนาคตพ่อพันธุ์ครับ อายุประมาณสิบเดือนได้ครับตัวนี้ มันตัวใหญ่แน่ครับ เพราะว่าแม่เพิ่นใหญ่ครับ ตบหัวก็ได้พุ่นนะ ตบหัวโอ้ยกระบาลเปิดกว้างแห้ง กระบาลเปิดกว้างแห้งครับ เขานี่ไผอยากเฮ็ดก็สามารถนำไปเฮ็ดได้ครับ เขา เขายังพอเฮ็ดได้อยู่ สะโพกใหญ่ๆครับสะโพกใหญ่ๆ พุ่นนะ บ่ขี้ลายนะครับ ตัวนี้ครับ ตัวจริงกับบ่ขี้ลายครับหมื่นเก้าเท่านั้นเอาสนใจโทรมาครับ อยากมืดแน่เพราะว่าสีเพิ่นเข้มครับ สีเข้มแห้ง ถ่ายต้นต้นครับถ่ายต้นต้น ถ่ายต้นต้นลำลามครับนี่โอ้ย ลำโตลำชิงดีแห้งสุดยอดครับ อนาคตพ่อพันธุ์ ของแท้แน่นอน ของแท้แน่นอนครับ มักชุดใดครับ แม่ลูก สามสามครับ สามสองสามสามนี่ขายเลยครับ ตัวนี้หมื่นเก้าครับพี่น้องครับ อนาคตพ่อพันธุ์หมื่นเก้าลูกช็อกโกแลต เบิงครับ เบิงครับ ที่เด็ดอีหลีครับหน้าตาครับ งัวหูเป็นตะเลี่ยงนะครับงัวหูครับ นี่ แม่ลูกสามหมื่นสามพัน เอา สนใจโทรครับ สนใจโทร เบอร์โทรเบอร์ไลน์นะครับ เด้อเบอร์โทรเบอร์ไลน์ครับ แอดเบอร์แอดไลน์เข้ามาได้ คิว อาร์ code ก็ส่งไว้ให้แล้ว อยู่ในช็อตนะครับ ตอนนี้ลูกกินดินครับ ลูกกำลังหัดกินดิน งวดเดือนกว่า ต้นๆนะครับ ต้นๆเลย แม่นบ่ได้ขายก็เป็นตะเลี่ยงครับงัว สองชุดนี่ พุ่นนะ สุดยอดอีหลี ต้นๆครับต้นๆ เอาสำหรับคลิปนี้ครับบ่าวตึ๋งปทุมราชกะ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ โอกาสหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับผม